ฝึกอ่านสระเอือ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูตองจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านหนังสือภาษาไทยของเรากันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านสระเอือกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านสระเอือพร้อมๆกันนะคะ ไปเลยค่ะ ภาษาไทยหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ ชอบอ่านสิบสองสระเอือ เด็กๆสังเกตนะคะ สระเอือจะมีสระเอและสระอือรวมกันนะคะ จะเป็นสระเอือ อ่ามาอ่านคำแรกนะคะ รอเอือ เรือ ขอเอือ เขือ สอเอือ เสือ บอเอือ เบือ รอเอือ เรือ เรืองอ เรือง มอเอือ เมื่อ เมื่องอ เมือง ฟอเอือ เฟือ เฟืองอ เฟือง คอเอือ เครือ เครืองอ เคือง รอเอือ เรือ เรือนอ เรือน ตอเอือ เตือ เตือนอ เตือน ชอเอือ เชื่อ เชื่อนอ เชือน พอเอือ เพื่อ เพื่อนอ เพื่อน ไม้เอกเพื่อน พออาพา พายอ พาย รอเอือ เรือ พายเรือ มออะ มะ ฟอเอือ เฟือ เฟืองอ เฟือง มะเฟือง ขอเอือ เขือ เขือนอ เขือน ไม้เอกเขื่อน หออาหา หางอ หาง สอเอือ เสือ หางเสือ รอเอือ เรือ เรือนอ เรือน ทอไอ ยอ ไทย เรือนไทย มออะ มะ ขอเอือ เขือ มะเขือ เป็นยังไงบ้างคะสระเอือ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆทุกคนนะคะตั้งใจนะคะ ดูคลิปวิดีโอของครูตองแล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูตอง เด็กๆจะได้จำได้นะคะ แล้วจะได้อ่านหนังสือกันเก่งๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ